สบายดีตอนเช้าพี่น้อง ตอน 5 โมงกว่าเด้อพี่น้อง ยังบ่สวยมื้อนี้ ตะเว็นยังบ่ขึ้น
แมวหมาน
ฝนลีลอเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ทั้งฝนทั้งฟ้าแมบเหลื่อม ปลาขึ้น แต่ว่าฟ้าแมบเหลื่อมพี่น้องเอ้ย ตอนฟ้าแมบเหลื่อมน่ะบ่ได้ลง ฟ้าแมบเหลื่อมเซาแล้ว ฝนเซาบ่เฮ้ยจะลง ฝนรอบแรกเซา พอดีแท็กลงเยี่ยงกบเมื่อคืนนี่ โอ้ย พอป่น ได้เท่านี้เฮ้ย ประมาณประกาศหยังเนาะ ใช้ตัวกบได้ตัวเดียว นี่นะพี่น้อง ตัวกบ บ้านประกาศแต่เช้ามานี่พี่น้อง พอป่น หัว หัว ตำรวจสิลงมาเอา เอาสำมะโนเลยพี่น้อง บ่แม่นเอาคน รู้สึกนะ ตี 5 พี่น้องเอ้ย ลุกตี 5 กว่าพี่น้องเอ้ย นอนบ่ได้จักดีเมื่อคืนนี่ ตอนฝนตกนะ ทั้งลมทั้งฝนพี่น้องเอ้ย นี่หม่องนอนก็ได้ นอนในนี่กัน ให้พ่อเพิ่นปลุกลูกสาวปิดเน็ตพี่น้องเอ้ย ฟ้าแลบแฮงป๊าดทิ้ง เห็นเบิดที่พี่น้องเอ้ย ไปเคาะหน้าต่างปลุกลูกสาว ลูกสาวก็ออกมา ไฟก็มาดับพี่น้องเอ้ย เหมือนดับนะ สายไฟมันหักแล้วมันช็อต มันบ่ได้ดับ มาแล้วบ่ ยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ย สายไฟอันนี้หัก อันนี้สายไฟต่อไปหางัวนี่หัก อันนี้พี่น้อง มันหักลง สายมันดีนะ คันไฟดับเสียงพ่อบ้านสิบ่มีพี่น้อง เด้ หม่องพากันนอนก็นอนในนี่แหละพี่น้อง อันนี้แนวบังอันไฟอยู่เฮือนพี่น้อง เพราะว่าเปิดไฟหน้าบ้านอยู่เฮือน ล่าสุดนะพี่น้องเอ้ย คนกะหมาน หากินพอกิน <laughs> พอป่น แต่ว่าหมานกว่าคนพี่น้อง แมวได้ปลามาให้ มันบ่แม่นได้มาให้ดอก มันคาบมากินพี่น้อง แต่ว่าปลาดุกนี่โตใหญ่ อ้า เฮ้ย จนเหลืองปลาดุกน่ะ มึงดูพี่น้อง กะโตมันน่ะมันกิน อุ๊ย อุ๊ย มันคาบมาฮอยแข้วมันพี่น้อง เฮาอยู่ห้องน้ำแล้วเฮาเห็นเพิ่นคาบมา เฮามอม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  แล้วเฮาออกมาแต่ห้องน้ำแล่นมาเบิ่งอยู่เทิงเถียงนอนโคโลอยู่พี่น้องเห็นบ่ พอป่นเสย โอ้ย จะแม่นคูณเนาะลูก คือบ่คาบเงินคาบคำมาให้แหม มึงดู จะแม่นคูณเนี่ย ขึ้นมานอนโคโลอยู่ โตแมวน่ะบ่เห็น แต่ว่าปลาดุกนี่มันกิน นี่ปลาดุกน่ะปลาดุกแม่ไข่พี่น้อง มันกินอยู่ในเถียงนี่ เห็นแต่ไข่มันนี่พี่น้อง บ่ทันได้เช็ดซ้ำแต่ไข่ปลาดุกนี่ อันนี้บ่อนฮอยนกพี่น้อง บ่ได้เช็ด มีแต่นกเอามากินน่ะ นกเต็มเลย ในเถียงน่ะบ่มีหยังพี่น้อง ว่างเปล่า นอนอยู่ในเถียงกะฮั่ว ก็เลยบ่ได้เข้านอน มันฮั่วพี่น้องเอ้ย กับมันฮ้อนเนาะ ฮั่วหลายจักโจกนี่แหละ คนอยู่วัง แมวหมานครั้งแรกนี่พี่น้อง แต่ว่าก็มันก็สิเอามากินแต่เรื่อยๆหั่นแหละ แต่มันสิบ่จ่งนะพี่น้อง อันนี้สงสัยมันอิ่ม แต่ทางปลาดุกปลาข่อสิหลายโตอยู่บ่จักเนาะ พอดีสิป่นพี่น้องเอ้ย เผาหมากเล่นไม้ เผาหมากลิ้นฟ้านี่ สามหน่วย ป่นเผาหมากเล่นไม้กินกับ มันสิขึ้นมาหนองนี่บ่จักแหละเนาะพี่น้อง ปลาก็ได้ อ้าว พ่อมึงเอ้ย มาแต่ส่งแนวกินจังหันพี่น้อง ข้าวแต่แนวกิน ข้าวยังบ่สุก ยังพอองค์เดียวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็วิดดอกจังหันก็ได้ แนวกินกับข้าวลงไปถวายพระพี่น้อง ปลาบืนไปจักเนาะกลางคืนเนาะนี่นะ แมวเฮาโคตรหมานเลย อู้ ปลาดุกนั่นน่ะคงสิโตใหญ่ ขนาดเหลือแต่ปากมันยัง ขนาดเหลือแต่ปากมันยังอันนั้น ตำรวจสิมาตอนใดนี่ เอาสำมะโนครัวไปรวมกันสิ บ่เฮ้ย ซื่ออีแม่ก็บ่ทันฆ่าออกเลยเนาะ ฮะ ฆ่าตอนใด มาแล้วไผผ่านะเฮ้ย พ่อมึงเอาขึ้นแล้ว มาแต่ไปถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย มาแต่ให้ลูกให้ผัว ไฟมันเซฟตี้คัทมันช็อตพี่น้อง เซฟตี้คัทลั่น มันช็อต แท้ไฟบ่ได้ดับ กูมานอนก่อนบาดนี้ มันเขียดเต้นไปแล้วบ่ ลืมอัด ลืมเปิดอันแสงขึ้นพี่น้อง แล้วฮุบหูอยู่ ต้มปลาข่อไว้ ลงมาถามข่าวไก่ทอง เฮ้ย แมวคาบปลาข่อมาให้กู กูต้มป่นไว้ในไพเดี๋ยวนี้นะเฮ้ย เออ ต้มป่นไว้ในไพ ห่วย โตพอป่นนั่นแหละเฮ้ย ปลาดุกน่ะมันกินเหลือแต่หัว จนขาว จนเหลืองเออเฮ้อ ปลาดุกน่ะ
เจ้าแมวมันกินแต่หัว
เฮ้อ กูว่ามันสิกินหลายโต
มาแต่บ้านผู้เดียว
กูมาแต่นา เป็นจั่งใด ไข้ ได้นอนอยู่
นอนยังนั่งกูหมุกกูหมุก
อ้าว คือบ่อันเฮ็ดหยังเกาะ ไปไล่เบิ่งแล้วก็สตาร์ควนกล่องนำแน่ มันยังเจ็บบ่หรือนอนบ่หลับ ตั้งนอนบ่หลับ เจ็บนำ อ้าว เจ็บก็กินยาหั่นแหละ
มันนั่งนะ
พยายามกินยาลงตามหมอสั่งหั่นแหละ
ยาก็มีแต่ยาเช้ากับแลง กินก็มื้อแลงพุ้นแหละ
แก้ปวดบ่มีบ่เนาะ
จักแหละ หากเขาให้มานะมีแต่ยาเช้าแลง
พัง มันบ่รวยจัก บ่ห่วยจักดีบ่ความเจ็บนะ
ห่วยอยู่
แน่
แก้ปวดมึงบ่ยังติ
แก้ปวด
เจ็บก็ลุกขึ้นมานั่งนะบัด
เออ มันเจ็บมาเป็นบาดคอยบาดแฮง เออ แก้ปวดไทเลนอลของพี่น้อยซื้อให้จังวะ เบิดหรือว่าจังใดอยู่กระปุกอยู่ในห้องบ่ ได้ให้อีลอยเบิ่ง
สิไปไส
ไปวัด
หมอให้กินได้อย่าบ่แก้ปวด มันก็ได้ให้กินได้แล้วเนาะ
ไปหยังวัดนะ
เขาให้ เจ้าเขาให้ยายังแหน่มาก
บ่ ไปหยังวัดนะ ไปหยังวัดนะ
ไปอันนั้นให้มันนำ สตาร์ควนกล่องนำ
บ่
สิไปไส เฒ่าสิไปหาอันยิ้มได้บ่ ไปบ่
ไปวัด
สิไปยังวัด สิไปหาพ่อบ่ หาพ่อหัวโหลนนะ เออ
พ่อหัวโหลนมันก็ไปอยู่ไกลเลย
ไผ
พ่อจ้อย
พ่อบักไก่ฮะพี่น้องเอ้ย ไปอยู่ห้วยโมงละ พ้นอลิรอเฮ้ยเอ้ย กูเลยยามมันสาดเขาบ่นอน กูก็พอแห้งเมื่อคืน ห้องนอนในหน้าเถียงค่ะ ไฟนั่นบ่ได้ดับ หักสายไฟหักลงแล้วไฟดับปึ๊บโลด สายไฟหักลงหนองเมื่อคืนนี่ สายไฟลงหนองหั้นเด้ หัก เออ มันเลยสอด สิตะคันเลยลั่น พ่อก็ไปปลุกลูกสาวให้มาปิดเน็ต ให้ปิดอันสวิตช์แอร์ลง ฝนแฮงๆนะ ก้างจ้องลงไปตีอันหน้าต่างเทิมเทิมเทิม <laughs> ว้าย <coughs> ต้มปลาข่อไว้พี่น้องเอ้ย
ฝนตกแฮงมัน
แล้วฝนเซาแล้วเพิ่นลงเยี่ยงเขียดแล้วได้กบตัวหนึ่งกับเขียดโม่ประมาณห้าหกเจ็ดโตนี่แหละเฮ้ย พอป่น โอ้ย ว่าจะแม่น
ได้เฮ็ดเมื่อวาน ก็เราบอกกินได้
โอ้ย จุ๊บเคยหล่ะไปเก็บนะ
เฮ้อ ในคลิปเพิ่นน่ะ ในต้นดู่ เรื่องต้นดู่ กูไปเห็นแล้ว หม่อนห้อยเก็บนั่น
เด้ก็เอา
ไปรอบแลง
ตอนรอบแลงเอาในกุ๊กย่างในนาเหล่าหั่นเด้
หลายบ่
เกิ่งกระต่าย มีแต่จุ่มๆ
ปี๊บ พ่อบักไก่ พ่อบักไก่นอกไปบ่ได้แล้ว เคยหลาลูกอ่ะบาดนี่
เออ ไปเด้อ แต่เด็กคุณจะได้
ป้า พูนไปเลาะแหละ ชิ้นน่ะ
เออ
โถ
คนดอกนี้เนาะ มีว่าทางบ้านเราบ่ดอกใหญ่
ต้นยางหม่องเด้อเฮ้ย นาเหล่านะ
เออ
กูยัง
เที่ยวไปเที่ยวมา
โอเค บ่อนเฮาเก็บเห็ดเผาะอันหนัง ตาย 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 ตาย
ปีก่อนน่ะเคยหลายก็เก็บกับบักอันโทนี่เด้
เออ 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 โอ้ย เนาะ จะแม่นสะอาด ผัดเจ้าไปหาเมื่อวานนี่จนหูลาตาตีกระเพาะแทกบ่เห็นเพียง เห็นแต่เห็ดปวกเน่าทางเขาหน้าไอ้ไข่นี่ เฮ้ย ในพิภาษานี่ ในเสิงหน้าซ้ายกูน่ะเน่า มีแต่ดอกใหญ่ๆ คันบ่เน่าก็ได้พอแกงแหละ คันว่าเขาไปเขี่ยเห็ดรวมเห็ดเผิ่งก็บ่มี ได้เห็ดเผิ่งสองดอกสามดอก
มันบ่ออกเห็ดรวม
เออ ดวงบ่ดี ไปอั่นหาเห็ดกะพ้อขี้ ดวงดีไปขี้กะพ้อเห็ด
เขาสิเอาเมือกวดเห็ดอีหยังอีกเนาะ ปืนสำมะโนครัวนี่เนาะ
เขาจะเมือ เขาจะขึ้นเมือ
ตำรวจสิเอาขึ้นเมือง เออ
สำมะโนครัวนี่ สำมะโนครัวเฮานี่
น้ำออกไปใส่บ่คือบ่
ใช่ว่าสำมะโนครัวอยู่
เฮ้ย
ใกล้อยู่นะ
ของอีแม่นี่อย่าลืบ เขาละท่านละลืบสื่อออกได้คือว่าอีแม่เนาะ
แล้วเดี๋ยวเฮ็ดใบแจ้งเสียนะ
จังว่า
ไม่เฮ็ดใบแจ้งเสียข้างขาเอาแล้ว
ครัวเฮาเหรอ แต่เฮาเสียเงิน
เอาแล้ว มึงบ่จักของหลาน
<laughs> เฮาเสียภาษีนากูปีนะเฮ้ย บ่แม่นนาเฮานะเนาะ นารัฐนาหลวง บ่แม่นนาเฮา เสียภาษีทุกปีทุกปี ดินเฮือนคือกัน ดินรัฐดินหลวง
ยืมเขาเฮ็ด
เออ ยืมเขาเฮ็ด ยืมเขาปลูก ดินรัฐดินหลวงได้พี่น้องเอ้ย ล่าสุดนั่นได้ เบิดทุกครอบครัว บ่แม่นนาเฮาดินเฮา เสียเช่าคู่ปี ปีละหลายแสนพี่น้องเอ้ย
เฮาเช่าเฮ็ด
เช่าเฮ็ดได้
เช่าเฮ็ดเช่าอยู่
มื้อนี้ยายแปรดำนามื้อสุดท้ายว่าอยากขวมไปน้ำมาก ว่าจะเฮ้ยป้าขวม
โอ้ย มื้อสุดท้ายอยู่ไสได้จักไห้มื้อวาน
จ้างมื้อสุดท้ายมื้อนี้นะ <laughs> แล้วจักไห้วานมึงขึ้นไปเบิ่งอยู่เฮ้ย กูว่าสิมาชวนมึงขึ้นไปเบิ่ง กูหากบ่ได้ขึ้นมา ไปหาเห็ดเมื่อยแล้วก็
พักเที่ยงกันหาก็ได้นาสามไฮ่
เจ็ดคนหั่นวะ
ว่าไฮ่ไฮ่ยาวเนาะ
เออ
เมียน้อยคนน่ะจักบอกว่าเฮ็ดหยังเออ
พี่น้อง เจ๊ดำสอนคนดำนายายแปร
ข้อยดำผู้เดียวก็ยังได้
แต่ยังวะ เมียน้อย เมียน้อยผัวอีสี
จักไปบอกว่าเมียน้อย
พี่น้องเอ้ย ถ้าดำนาดำแล้วก็ซึ้ง ในหน้าสามไฮ่กันกินข้าวเที่ยง โอ้ <coughs> บ่เฮ้ย หลายเติบบ่ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดนะ กูก็บ่ใจบ่เห็น
เด้ แต่เป็นเด็กกุกดูนะสุดเร่งฮอดกกคามพุ่นเด้แต่กุกดูนะ
หลายแล้วคันว่าเนี่ยนะ
ว่า24ไฮ่คือว่า
24มันบ่ได้น้อยๆได้เทได้เฮ้ย
เขาจะซุยเฮ็ดปีกายนี่เด้
ก็เฮ็ดเพิ่มไปอีกค่ะว่ะ
เออหาเฮ็ดไปทั้งพุ่น
นั่นแปลว่าหลายเติบซะ
หาเฮ็ดก็เฮ็ดหมอเขาจะซุยเฮ็ดปีกายนี่เด้
เออ ไฮ่นามันบ่ได้น้อยคือไฮ่เฮาใด 24ไฮ่ก็เออ สุดแสงหูแสงตาแต่นี่ไปพุมาอีกแล้วพี่น้อง มันสิไปหายายแปรมันสิได้ไปอยู่บ่คะแนวนี้
การน่ะคือเห็นผัวมึงดำนาผู้เดียวโอ้ยหลานคือจะดำผู้เดียวละเจ้าเอ้ยเฮาลกกะ ผัวมามันถอดเสื้อว่ะ
แม่นสาดเฮ็ดนาเจ้าของแล้วผัดไปเฮ็ดนาน้องอีกจะแม่นยายแปร
ข้างหน้าก็ยัง
ปานบ่เบิ่งเจ้าของเบิ่งผัวก็สิตายบ่แห้งเลย
ดำนาบ่ได้เฮ้ย เจ็บแปรนั่น
อ้าวเพิ่นเป็นฮิตกะ
เอ็งเก็บไปโพดโฮ้ยสิมาดำนาแล้วมาดู ดำนาในใดไปเลี้ยงงัว
<coughs> เพิ่นเอิ้นมึงบ่ เจ๊ดำเลี้ยงงัวอยู่แถวนะเพราะว่า
เลี้ยงแม่บ่ขอนั่นเด้
เพราะว่าหน้าเจ๊ดำน่ะติดกันกับหน้าพูดบ่อนยายแปรเฮ็ดพี่น้องพูดเจหนวดพูดน้องชายเจหนวด
เคยล่ะเก็บเฮ็ดอยู่แล้วห้องถามเก็บเฮ็ดบ่ กันสิห้องป้าไปเก็บนำกับคนแซ่บๆอยู่แต่ก็ได้ยิน
มันเยือนนะเฮ้ยเฮ็ดน่ะเนาะมันออกบ่ที
บ้านนี้แหละอันมาไล่อีซีก็ขวมไปว่าแม่ก็ขวมไป
เออ
แม่ก็หิวทงยามาแล้วก็มาจองเอาใบนาวหน้า เองน่ะเฮ็ดเวียกบ่ได้เอ้ยเองเจ็บเองสิตายเลย
อ้าว
อย่าเผาตายนะเฮ้ยว่ามา14เกิดได้ว่ะ
ว่าผัวสิตายเมียแห่งสิตายก่อนวะ
เออ
โพดโพจังว่าโอ้ย
โอ้ย
ปานนี้จ้าเฮ็ดนาน่ะสี่ท่งได้เนาะเฮ้ยเนาะรวมนี่นะเนาะพูดของเพิ่นเองอยู่บ้านแล้วก็พูดของเพิ่นเองอยู่น้องชิโน่แล้วก็พูดเจ๊หนวดแล้วก็พูดน้องทรายสี่ท่งพี่น้องเอ้ยสี่บ่อนซะว่าแต่ว่ามันติดกันซื่อ
ยาวคายหน้าให้นางอยู่
ๆ <laughs> คืออยากเฮ็ดหลายแท้บ่
พอยุกิแล้วว่ะแม่ท้าแม่ว่าเจ๊แป๊จะเอาเงินแจ๊ไปซื้อขายบ่แพงดอกว่ะอันแม่เฒ่าซื้อ35,000แม่เฒ่าสิขาย30,000โอ้บ่แพงสิเฮ้ยอันน่ะ
อ่า
บ่แพงดอกว่ะหญ้าอยู่เองก็ซับให้เบิดแล้วว่ะ
ถ้าแม่นบ่มีผู้ใหญ่ใจดีในแห่งเต็กจ้างนำหน้าให้โอ้ยจะแม่นยายแปรเฮ็ดแต่พูดเจ้าของน่ะก็พอแห้งแล้วนาน่ะ
ส่งคุณนะ โตไปน้อยได้ยังไง
มันบ่แม่นน้อยๆอันหน้าเราเองน่ะก็ปลืดปลือสุดแสงหูแสงตามีแต่ไห้ยาวๆบัดหน้าเจ้าของอีกก็น้องชิโน่นี่มีแต่ไห้ใหญ่ๆเออ
แล้วบ่อีซีน่ะย่างถึง
สิ
ยามเกี่ยวข้าวหน้าลูกผัดมันตกขนาด
โอ้ยอมยอมยายแปรปีหน้าเพิ่นสิเฮ็ดอีกอยู่บ่เนาะกูว่าคันได้ข่าวลายน่ะเฮ็ดกูว่า
อืม
ว่าอยากขวมไปอยู่หั้น ย่านน้ำมาก
โอ้ จักน้ำอยู่ไสสิมาบ่
ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง บ่กล้าขวมห้วยผู้เดียวได้ คันเจ๊ดำเลี้ยงงัวอยู่หั่นยังว่า ต้มปลาไว้แล้วก็ลงมา บอกกระถินว่าไฟไหม้หม้อเด้อลูกเด้อว่ะ กระถินเผาหม้อ โอ้ย น่าใช่ลูกละ <laughs> อ้าย น่าใช่ หึ จื่อแม่บ่ลูก หึ เอว เอว มึงดูแม่มึงน่ะ มานคือยังได้คาบปลามาให้กู ผัดปลาดุกผัดกินตัวมันแซ่บ ปลาข่อให้กู <laughs> คนแขว
แต่เก่าปลาแมวกิน กินแต่หัวเนาะ
กูก็งึดอยู่ยังว่า โอ้ย
กันกินแต่หัว อันนี้กินแต่โต
เบิ่งหนังกำลังสิจบ แม่บักไก่ว่า แม่ ปลาทูขึ้นมาไปกินวันเกิด
เอา เดิกเลยเฮ้ย 3 ทุ่มกว่า แม่เทนกะแซดลงมาเด้อ มาเด้อ กินต้ม มากินกุ้งกินหมึกเด้อ บ่ว่าเขาหมงเลย น่ะ อีดำก็อยู่นี่ว่าซั่น บ่ สินอนแล้วว่ะ
เจตัน เออ ลมปัดหอบพี่ช้างมา โอ้ย เฮาหากันแล้วหน้าเอื้อย เฮาหากันแล้วหน้า
มีแต่กินยาเบิ่งบ่เบิดแล้วก็ไปกวดใหม่ กินยาเบิ่งมันเบิดแล้วมันยังเจ็บแล้วไปกวดใหม่ ถ้ามันยังเจ็บ ยานะเขาจัดนะ เขาสิจัดบ่ได้คือเก่าเด้อเฮ้ย เขาจัดใส่ตัวนี้มันบ่ถืก เขาจัดให้ตัวใหม่ ยาน่ะ ลองกินเบิ่ง สองคืนแหละ สองสามคืนแหละบ่ได้นอน ซ้ำว่ะ
ค่อนแจ้งที่มันเจ็บ
เออ เจ็บหม่องแผลหั้นเด้พี่น้อง หม่องแผลลำไส้หาบาดหั้นเด้
ตอนที่แจ้งที่มันเครื่องแฮง
โอ้
เอาตีนก็ยังอันนั้นบาด
เออ เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วเนาะสู จะแม่นซาด หน่อยบ่หลายตายบ่เบิดคนก็ได้ เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า